เบื่อ
ล็อกพี่แคนห้องเลย
ถ้าเต็มตาย
จะเต็มตายนานแล้วหลวงพ่อ
เหรอ
แกหรือว่าออนกับหลวงพ่อ
แกว่า
แกฟ้า
ไปเจอ
กูแกหลวงพ่อ100 ปีได้งั้นนะ3 ปี กูเกือบ100แล้วได้งั้นนะ
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพ่อเกากับเพื่อน มันเดินนู่นเด็กใครคน100 ฟ้าแล้วมั้ง
นี่ เหรอ อยู่อีกใคร
ยังอยู่ครับแต่ว่าเดินไม่ค่อยไหวแล้วเดินไม่ค่อยได้กระทัดกระทัดเอา
เหรอ
ตกเรือนนะเลย เอวเสียชิบะ
เหรอ
ครับผม หลวงพ่อก็ร้องแชมป์อยู่ตอนนี้ กระเทิมมาคง90
อืม
ปลายไม่ถึงพ่อนะ
เหรอ
กระเทิมมันยังไม่ถึงนะ
จำไหม
เอาหลวงพ่อหลายปีไหมกระเทิมเนี่ย
อย่า 4-5 ปี
โอ้4-5 ปีเผาเสร็จไปแล้วมั้งเนี่ยทีนี้
อืม
คราวนี้ต้องออกนอกได้น้อยแล้วหลวงพ่อ ต้องมาอยู่ในนี้แหละฉันคงฉันข้าวในนี้แหละ
เออ เสือ
ครับไอเสือไอเสือครับ
เสือ เสือ เสือ
ขนมที่นี่อยู่เลย
อ่ะยังดีอยู่ดิหลวงพ่อแม่ติดหลวงพ่อไม่ดีได้ไง เจอ